ครับผมมาพูดคุยในส่วนของความเคลื่อนไหวของทีม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับล่าสุดเริ่มการต่อสัญญานักเตะตัวเก่งของทีมอย่างเฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสเป็นที่เรียบร้อย
ใช่นะครับก็เพิ่งแถลงข่าวเสร็จไปเมื่อช่วงบ่ายนะ
ครับผม
นะครับของวันที่สี่ มิถุนายน
ครับ
นะครับก็ทางคุณรณฤทธิ์ ซื่อวาจานะครับซึ่งเป็นผอ.สโมสรเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็น
ครับผม
เรื่องดีเลย
อ่า
นะครับเรียกว่าเป็นข่าวดีต้อนรับเลขสองที่เรียกว่า ได้ต่อสัญญาเฮเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสเพราะว่ามีหลายทีม
ครับ
อยากได้นะครับโดยเฉพาะทีมยาโฮดารุตัสซิม
อ่า
นะครับจากเอ็มลีกมาเลเซียเนี่ยเขาบอกอยากได้มากแล้วก็
ครับ
สุดท้ายเฮเบอร์ตี้ไม่เอาเลือกที่อยู่ที่นี่
ครับผม โอ้โห
นะครับกำลังมีความสุขแล้วก็ผลงานเขากำลังดีด้วยเรียกว่าเป็นการขยายสัญญาดีกว่า
ครับ
นะครับก็ขยับไปถึงปี สองพันยี่สิบ
โอ้อีกสองปีได้
ครับ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็เป็น นักเตะที่เมืองทองเนี่ยผมว่าต้องมีไว้ตลอดคือทั้งยิงทั้งเลี้ยงเองได้
ครับ อืม
แล้วก็คอยทำประตูอย่างต่อเนื่อง
ใช่นะครับเรียกว่าเป็นตัวที่ฝากความหวังได้สำคัญเรื่องค่าเหนื่อยเขาบอกว่าเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสรตอนนี้ด้วย
ครับผม โอ้โห
นะแต่ว่าก็ไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการนะครับคาดว่าก็น่าจะเยอะพอสมควร
ครับ ก็ติดตามกันว่าหลังจากต่อสัญญาเฮเบอร์ตี้นะครับจะยังคงรักษามาตรฐานที่ดีอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าแล้วก็น่าสนใจว่า ต่อจากนี้เมืองทองจะดึงนักเตะคนไหนเข้ามาเพิ่มเติมด้วย
ครับ ใช่ครับ
ครับผม